ทุกงานเลยขอให้รวยขอให้รวยนะคะ งานสุดท้ายแล้วค่ะเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอกเจ้าค่ะ
ค่ะ
ขี้เกียจใส่ชุดค่ะ
ตัดชุดไม่ทันเลยนี่
เจ้าค่ะ
จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะที่แขกผู้ใหญ่มาช่วยคุณหญิงรับแขกด้วยนะ
ค่ะคุณหญิง
อ้าว
มามุ้ยนี่นะลูก
สั้นเอ้ย
ครับ
และไอ้ยาวมันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ผมยังมองหามันไม่เจอเลยครับ
ขี้เกียจจริงๆเลยจะให้ช่วยจัดงงานหน่อยไม่ได้
เนี่ยมาแล้ว ยังไงละมึงอะฮะ
ยาว
ครับแม่
ทำไมไม่ช่วยแม่จัดงานให้เรียบร้อยอะลูกอู้งานอีกแล้วนะ
ผมกลัวครับ
กลัวอะไร
คราวที่แล้วตะกรุดฟ้าผ่ายังไม่อยู่เลยแม่
แล้วยังไง
ไปนครสวรรค์มาเลย
ไปทำอะไร
ได้ของดีมา
อะไรลูก
หลวงพ่อพัด
โอ้โห
เอามาแม่ขอหน่อยกำลังร้อนเลยลูก
โอ้โหแม่ร้อนยังฝนจะตกเลยฮะ
อย่าพูดสิลูก อย่าไปพูดถึงเขา เอาเตรียมงานให้เรียบร้อยจัดที่จัดทางให้มันดีๆลูก เสียชื่อหมด
จะไม่มาก็ไม่ได้นะ
นะคะ
คุณแม่กลับบ้านนะคะคุณแม่ ไม่ต้องกลัวนะลูกเดินตามแม่มา
คุณหญิง สวัสดีค่ะ คุณหญิงแหมคุณหญิงเนี่ยเป็นเพื่อนแท้จริงๆเลยนะคะเนี่ยมาทุกงานเลยเกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะไม่ต้องมึงอย่าสะกิดสิ
แหมวันนี้คอลเลกชันใหม่อีกแล้ว
วันนี้หลุยส์วิตตองนะคะ
ค่ะคุณหญิง
คุณหญิงค่ะ
ค่ะ
จะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
คือว่างานนี้นะคะจะขออนุญาตไม่ช่วยซองนะคะ
ทำไมคะ
อีฉันเอาตังค์ไปทำประกันแล้วค่ะ
มาก็ดีใจแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
แหมแค่นี้ก็ดีใจแล้วที่เดิมเลยค่ะคุณหญิง
ที่งานนี่มีอปพลหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะกู้ภัยก็มีค่ะคุณหญิง
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
หมดเลย ขอบใจนะอีหนูนะ โอ้ยมากันแหมมาทุกงานเลยนะขอบใจขอบใจ โอ้ยมีน้ำใจเหลือเกินนะ
เฮ้ยมันมาเยอะไปไล่ๆมันก็ดี ไม่ได้เหลือน้อยๆว่ะ
ขอบใจนะจะกินอะไรไปกินกันเลยนะจะได้ไม่เหนื่อยนั่งเฉยๆเนี่ยนะ ดีจ้าเฮ้ยนี่แล้วคุณพี่สัจจาไม่มาด้วยหรือไง
ไป
วันนี้กองยาวไปไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ย
คุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้านี่แล้ว
สวัสดีครับ
คุณหญิงเดี๋ยว
ว่าไงจ้า
ปรึกษาเลยหน่อยนะครับ
อะไรจ้า
ผมว่าเสร็จงานนี้ขอใส่อยู่ด้วยคนนะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวแต่งอีกจะได้ไม่ต้องไปไปมาๆครับ
งานสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ นี่คุณพี่สัจจาไม่มาหรือ
อ๋อหมาที่เดินมาด้วยกันเนี่ยพี่สัจจา
นึกว่าไม่มา
แป๊บนึงนะครับพี่สัจจา
อะไรวะ
งานเขาจะเริ่มแล้วแกอยู่ไหนกันเนี่ย
น้อยใจแย่เลย
จะเรียกอะไรนักหนาแล้วกูก็มาแล้วเนี่ย
เร็วๆสิพี่
มึงก็รู้อยู่นะว่าช่วงนี้กูไปไหนมาไหน ไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือย
ทำไมอ่ะ
มีภาระกับเขาเหมือนกัน
เออ
ไอ้ใสนะไอ้ใส
อืม
กูต้องตัดความเป็นเพื่อนกับมึงแล้ว
ทำไม
จิบหายมีงานอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กู ไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างหรือยังไง แล้วกูถามจริงนะ
อะไร
เรื่องนี้มีกูตาทิพย์คนเดียวเหรอ
ตาทิพย์อะไรของแก งานเขาจะเริ่มแล้วเนี่ยแกไปไหนมันเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
คุณพี่เอาอะไรมาคะเนี่ย
งานแต่งลูกหลานพี่ก็ต้องมีวัตถุมงคลมาฝากหลานสักหน่อย
เกรงใจค่ะคุณพี่
แต่ว่า พี่ขออนุญาตถือเป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนละกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่คุณหญิงมิตรที่ว่างๆนั่งบ้างไหมนะ
VIP ด้านซ้ายก็มีค่ะ
ไปข้างโน้นดีกว่านะ
เฮ้ยอะไรวะ
คุณหญิง
ค่ะ
ไปที่เดิมดีกว่า
เดี๋ยว เดินไปเดินมาแกเป็นอะไรของแกเนี่ยเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
ฮะ แกอย่าบอกนะทำหน้าอย่างนี้อีตัวเก่าใช่ไหม
ตัวเก่าก็มีตัวใหม่เข้ามา
ว่า อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวนี่เดี๋ยวถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กิ้งเป็นผีผู้หญิงจับปั้มทำเมียแม่งเลย ไหนอยู่ไหนนี่สัญญาเลยถ้าเจอมันจะตบไปหัวทิ่มเลย
เอาเลยพี่
อยู่ไหน มันไปยัง ยังไม่ไปอีกอ่ะนี่ทนไม้ทนมือซะด้วย ไปยังคุณหญิงครับผมว่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มงานด้วยครับ
คุณหญิง
ขอบใจจ้ะ
ครับผม
พี่ว่างานนี้ก็มีคนตายนะครับ
คุณพี่พูดจาไม่เป็นมงคลอีกแล้วค่ะ
อย่าเลย
ไม่เอาแล้วอ่ะไอ้หนู ไปลูกเริ่มพิธี
หอย
หอยอยู่ไหนลูกเร็วๆ
หอยสังไปไหน
หอยอยู่ไหน
เฮ้ย
ยิ้มเยอะ
ตะปี้ตะบันจัดงานเข้าไป
ไม่เตรียมเลยหอยสังไปไหนเนี่ย
ไงลูกเร็วได้เลิกได้ยามแล้วเหมาะสมกันนะคะ
แล้วเตะตัว
มีความสุขนะลูก
แบบนี้
ไอ้ใหญ่
ครับ
เปลี่ยนใจก็ทันนะลูกตอนนี้
ไม่เปลี่ยนหรอกครับ
พี่พูดอะไรคะเนี่ย
ขอให้มีความสุขกับความรักครั้งนี้
ครับ
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอให้ปลอดภัย ถ้าลูกเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว กูฆ่ามึงแน่
คุณพี่พูดอะไรคะเนี่ย
ผมผู้หญิงรถนะครับ
มีความสุขมากๆนะลูกพ่อใหญ่
ครับ
แม่ฝากแพรวด้วยนะลูก
ครับ
แพรวเอ้ย ทนไว้นะลูกนะจะได้มีความสุขสักทีนะลูกขอบคุณนะคะ แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
ครับ
ไปลูกอ่ะไปจ้าต่อแถวเลยนะ
ยิ้มสิ สวยอยู่
เอ้า
พี่เล็กเชิญด้านบนเลยครับ
เล็ก
เล็ก
ไปไหนมานี่ลูก
มาลูกมามาอวยพรน้องหน่อยสิลูก
เล็ก พี่เขาจะไปฝั่งไปฝาแล้ว
เพิ่งตื่นสิเนี่ย
มาร่วมยินดีกับพี่เขาหน่อยลูกเป็นพี่น้องกันรักกันเอาไว้ลูกมา
โอ้โหนะคะ
ไอ้ใหญ่ มึงไปคุยกับกูข้างนอก เล็ก
พ่อเล็ก มีอะไร
เดี๋ยวพี่มาแพลวเดี๋ยวพี่มา
อย่าไป อย่าไป
รอพี่นะ
อย่าไป อย่าไป
ไอ้ใหญ่เล่า สงสัยจะเป็นกูสักกะมัง โอ้โห เวลามาเชิญกูมา แต่เวลากลับวิ่งแนบตะโคตรจริง แต่ก็4 คูณ 100มันคงไม่มีอะไรใช่ไหม ข้างๆเราแต่เราคิดไปเอง ใช่ไหมจ๊ะ เราจินตนาการไป
มึงคุยกับใคร
เรา คุยกับบอส ใช่ไหมครับบอส ไม่มีอะไรเนาะ เอาล่ะเราไปแต่งงานกับเขาดีกว่านะ จะไปไหน
จะไปด้วย
ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้
เขาไม่ให้ผีเข้า
กูเข้าได้
เข้าไม่ได้
มึงก็อย่าขมิบสิ
วิ ผีจังไร
มึงคุยกับบอสไหน
บอสกูเนี่ย มึงเห็นป้ายไหม
อยู่
ป้ายเขาเขียนว่าอะไร
มึงอย่าบอกนะ มึงเป็นหุ้นส่วนบริษัท ดิไอแคมอะไร
ไอ้คอน มึงเล่นอะไรมึงดูป้ายด้วย ป้ายเขาเขียนว่าอะไรมึงอ่านสิ
ศรรามน้ำเงี้ยว
ไม่ใช่
กูหิว
ไม่ใช่
อ่านว่าอะไร
ศรรามน้ำเพชร
ตะคอกทำเหี้ยเลย
หายไปเห็นแล้วตกบนเลิกบัลล่า
เป็นเพราะมึงใช่ไหม
ทำไมเหรอ
ไอ้เหี้ยนะตบกูไม่ปานี
กูไม่รู้เรื่องไม่เคยบอกมันอะไรสักคำ
ถลอกด้วย
เดี๋ยวกูเอาคืนให้
แพลว
คุณเล็ก
แพลว
คุณเล็ก
ไม่เล็ก
คุณเล็ก
ไม่เล็ก
คุณเล็ก
ใครจะมาใหญ่สู้มึงได้ หมายถึงตัวมึงเนี่ย
ก็ เอ้ยก็ระดับอมาตย์เลยเฮ้ย นี่ถามเพื่อนมึงสิ
ว่า
ไม่มีบทพูดกับเขาเลยเหรอ
กูไม่มีบท
ไอ้ที่ผายกูให้ถือไม้เองก็ไม่ถือ ไม่เต็มจมูกไซนัสกูหายไปเชียว
เดี๋ยวนี้เขาห่วงหล่อซะแล้ว
เขาแต่งยังไงเขาก็ไม่โซม ดูดีตลอดเวลา พี่ยังยงยศบัวงาม
เอาพระออกไป
ปล่อยแพรวไป
เอาพระออกไปก่อน
ปล่อยแพรวไป
ฉันไม่
แพรวมีพระ แพรวมีพระ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนแล้วร้อนแล้ว
ของปลอม แพรวจำไว้
อย่ามายุ่งกับแพรว
เธอจำไว้ วันใด เป็นวันแต่งของเธอ
โอ้ย
วันนั้น มันจะต้องมีคนตาย
ไอ้ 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 ไอ้
กูจะข่มขืนมึงด่ากู มึงด่ากู